สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ ช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับ เป็นช่องที่ให้เช่าบูชาสะสมพระเครื่องสำหรับผู้ที่นิยมพระเครื่องอยากมีพระเครื่องดีๆนะครับ เอาไว้อาราธนาคุ้มครองติดตัว หรือชอบสะสมนะครับ เก็บเอาไว้ในกล่องในตลับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับ พระเครื่องที่ทางช่องจะนำมาเสนอนะครับ ก็คือพระนางพญานะครับ พระนางพญานะครับ วัดโคนอนนะครับ เนื้อชินตะกั่วปีหนึ่งห้าครับ สักครู่นะครับ เมื่อปีพศนะครับ สองห้าหนึ่งสี่ถึงสองห้าหนึ่งห้านะครับ ทางวัดโคนอนนะครับ ได้มีการยกช่อฟ้าพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดโคนอนเมื่อสมัยนั้นนะครับ จึงได้นำแท่งนะครับ ชินเก่าของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังครับ เพราะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเคยมาจำพรรษาที่วัดโคนอนนะครับ นะครับ ได้นำนะครับ แท่งชินเก่าของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ และเศษพระปิดตานะครับ ที่พบจากกรุวัดโคนอนนะครับ ที่ชำรุดนะครับ มาหลอมร่วมสร้างพระขึ้นใหม่นะครับ ก็คือจัดสร้างเป็นนะครับ พระเนื้อชินตะกั่วชุดปีหนึ่งห้านี่แหละครับ และได้นิมนต์นะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ทั่วทั้งประเทศนะครับ ในยุคนั้นนะครับ มาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ พระชุดนี้นะครับ อาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นประธานนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นประธานปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่เทียมวัดกษัตริยานะครับ นะครับ ก็ขออภัยครับ หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับ หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรนะครับ หลวงปู่สิมนะครับ วัดถ้ำผาป่อง หลวงพ่อโด่งวัดนามาตูมนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ นะครับ คือ อ่า แล้วก็มีนะครับ สักครู่นะครับ หลวง อา อาจารย์นำนะครับ วัดดอนศาลานะครับ อาจารย์นองวัดไทรขาวนะครับ นะครับ แล้วก็มีนะครับ หลวงพ่อคลิ้งนะครับ วัดถุงทองนะครับ นะครับ นี่คือรายนามนะครับ พระเกจิคณาจารย์สุดยอด พระเกจิคณาจารย์ที่มาร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ นะครับ ในปีหนึ่งห้านะครับ แล้วก็ปลุกเสกกันตลอด เก้า วัน เก้า คืนนะครับ นะครับ นี่คือพิธีในการจัดสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องกล้องให้กับผู้ที่รับชมได้ชมนะครับ นะครับ สักครู่นะครับ พอดีจะต้องนำอ่านะครับอ่ากล่องพลาสติกมาวางตรงนี้นะครับ ครับ อันนี้คือนะครับ สักครู่นะครับ ถ้าแสงไฟไม่ค่อยสว่างต้องขออภัยผู้ที่รับชมด้วยนะครับ อันนี้คือนะครับรูปลักษณ์ของอ่าพระนางพญาเนื้อชินตะกั่วปีหนึ่งห้านะครับนะครับ อันนี้คือรูปทรงยังไม่ได้ยังไม่ได้ส่องกล้องนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การจัดสร้างนะครับคือการจัดสร้างแบบโบราณนะครับหล่อแม่พิมพ์นะครับ หล่อพิมพ์โบราณนะครับ หล่อเบ้านะครับ หล่อแบบโบราณก็คือนะครับ นี่คือพระพักตร์ของพระนางพญานะครับ การหล่อโบราณสมัยก่อนก็จะแบบเป็นงานแบบเมื่อปีหนึ่งห้าครับ จะเป็นงานออกแบบงานหยาบๆหน่อย คือแบบความละเอียดอ่อนความอะไรก็คือจะแบบเป็นสมัยโบราณนะครับ ความคมชัดก็จะไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับ มันเป็นแบบงาน original ครับคลาสสิกนะครับ นี่คือพระพักตร์ท่านนะครับนางพญานะครับ อันนี้คือสังฆตินะครับนะครับ และพระหล่อแบบงาน handmade นะครับ ก็คือขนาดจะไม่เท่ากันครับ บางองค์ก็จะใหญ่กว่าหน่อยนะครับ บางองค์ก็จะเล็กกว่าหน่อยนะครับ เพราะเป็นงาน handmade ครับ หล่อมาจากนะครับเทเข้าเบ้า เทเข้าพิมพ์นะครับนะครับ แล้วเนื้อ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 ตะกั่วนะครับ ก็อาจจะมีเกินบ้างอะไรบ้าง เพราะเป็นการหล่อแบบ handmade หล่อโบราณนะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับ ก็จะมีเนื้อตะกั่วนะครับ ที่เกินขึ้นมาแปะตรงสังฆติหรือแปะตรงตรงตรงร่องร่องแขนท่านนะครับ เพราะเป็นงาน handmade นะครับ อันนี้คืออ่าท่อนแขนท่านนะครับ จะวางพาดที่หัวเข่านะครับนะครับ และแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะวางพาดที่ตักครับ หัวเข่าท่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ การหล่อแบบโบราณนะครับ ก็คืองาน handmade ความพิถีพิถัน ความละเอียดอ่อน ความเนียนความอะไรนะครับ ก็จะแบบจะไม่ได้งามแบบเหมือนพระสมัยนี้นะครับ ที่เป็นพระปั๊มนะครับ ความคมชัดนะครับ หรือความตำหนิตรงไหนที่ห้าพันเหรียญ <coughs> หมื่นขออภัยนะครับหมื่นเหรียญก็ตำหนิจะที่เดียวกัน เพราะเป็นบล็อกแกะนะครับ แล้วก็ปั๊มออกมาก็จะเป็นลักษณะรูปแบบเดียวกันนะครับ แต่นี่เป็นงานงานงาน handmade งานเทนะครับ ก็คือแต่ละคนเทนะครับ ก็คือจะแบบออกมาก็รูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบบางองค์ใหญ่บ้างนะครับ บางองค์เล็กบ้างอะไรอย่างนี้ครับ แต่รูปทรงก็คือจะเป็นรูปลักษณ์แนวเดียวกันนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ เน้นความศักดิ์สิทธิ์เน้นพุทธคุณนะครับ คือเพราะว่าดูจากลายนามพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ คือ เข้มขลังนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังในยุคปีช่วงปีหนึ่งห้านี่แบบ ที่อ่าที่ได้อ่า ลายนามของพระเกจิที่ได้ที่ที่ได้ที่ได้เล่าไปช่วงต้นคลิปนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นแนวนี้นะครับแล้วก็จะตอกโค้ดครับโค้ดวัดโคนอนก็จะเป็นเฉพาะครับคือตอกคมชัดลึกครับเป็นวงกลมด้านในจะเป็นขีดนะครับถ้าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับจะเป็นขีดอยู่ด้านในนะครับแต่โค้ดคมชัดลึกนะครับ นะครับการตอกโค้ดก็เป็นงาน handmade ครับคือบางองค์นะครับก็ตอกด้านหลังก็ตอกด้านบนบ้างตอกตรงกลางตอกเลี้ยงลงมาข้างหลังบ้างอะไรบ้างข้างล่างบ้างนะครับเพราะว่าเป็นงาน handmade คนตอกก็จะเป็นแบบ อยู่ที่จังหวะเขาจะตอกตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะของความแท้ตามตำรานะครับขอบด้านข้างนะครับด้านข้างองค์พระท่านจะเป็นจะต้องมีเงาแวบๆคือเงาตะกั่วคราบตะกั่วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะไปไวหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับนี่องค์แรกนะครับ องค์แรกครับ เช่าวัตถุมงคลนะครับกับทางช่องเซ็นเตอร์พระ Amulet นะครับเรารับประกันแท้ให้ทุกองค์นะครับ ขอขอขออภัยนะครับขออภัยนะครับ เพราะว่าเราต้องนำ กล่องพลาสติกอีกอันหนึ่งนะครับ มาลองมาลองตรงนี้ไว้ครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าวางระนาบ การเห็นชัดจะไม่ค่อยไอ้นี่นะครับก็ต้องทำให้เห็นชัด ขออภัยนะครับ ขออภัยพระท่านด้วยนะครับพระนางพญาขออภัยนะครับนี่ครับอันนี้คือองค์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 ที่สองนะครับองค์ที่สองนี่คือจะสวยงามนะครับเรียบเนียนหน่อยอย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าการหล่อ handmade นะครับบางองค์ก็จะมีเนื้อตะกั่วเกินบ้างนะครับบางองค์ก็จะสวยบางองค์ก็จะมีเนื้อตะกั่วเกินนะครับเป็นธรรมดาของงาน handmade นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับผมจะไปไวหน่อยนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับนี่ครับองค์ที่สองพระพักตร์ท่านนะครับงามครับนะครับพระพักตร์ท่านงามครับนะครับนี่คือลำตัวท่านครับ นะครับเนื้อชินตะกั่วครับก็เหมือนที่แบบเราที่เราเคยเป็นกุอื่นที่เราเคยพบพระเนื้อชินกุนู้นกุนี่นะครับความคมชัดก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นะครับนี่คือแขนท่านข้างหนึ่งจะวางพาดที่หัวเข่านะครับอีกข้างหนึ่งจะพาดที่หน้าตักนะครับนะครับแขนอีกข้างหนึ่งนะนั่นคือหัวเข่าท่านนี่คือพระพักตร์ท่านงามครับองค์นี้สวยครับนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะตอกนี่ครับตอกโค้ดนี่ครับอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อข้างต้นคลิปนะครับการตอกโค้ดงาน handmade นะครับบางองค์ก็จะตอกตรงกลางบางองค์ก็จะตอกนี่ครับลงมาด้านล่างครับ นี่ครับเพราะว่าเป็นงานแบบคนตอกนะครับนี่นะครับเป็นกลมๆนะครับกลมๆชัดครับ นี่ครับชัดนะครับโค้ดเฉพาะของวัดโคนอนปีหนึ่งห้านะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นแฉกครับ ครับนี่ด้านหลังครับ นี่นะครับ ถ้าผู้ที่รับชมคลิปนะครับถ้าชมคลิปแล้วก็ชื่นชมนะครับเป็นกำลังใจให้สนับสนุนนะครับก็กดไลค์นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของผู้ที่รับชมที่ชอบนิยมพระเครื่องเหมือนกันได้นะครับทางช่องจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับแล้วกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับสำคัญนะครับเพราะทางช่องเรานะครับจะอัพคลิปนะครับอัพพระเครื่องนะครับอ่าอยู่สม่ำเสมอเรื่อยๆนะครับผู้ที่รับชมคลิปก็จะได้ไม่พลาดนะครับในการที่จะได้ชมพระหรือหาเช่าบูชาพระที่ถูกใจนะครับอยู่ได้ทันท่วงทีนะครับ นะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ นะครับ และพระนางพญาวัดโคนอนเนื้อชินตะกั่ว ปีหนึ่งห้านะครับสร้างพร้อมกันกับพระปิดตาวัดโคนอนปีหนึ่งห้านะครับพิธีเดียวกันครับนะครับพิธีนี้นะครับที่จัดสร้างพร้อมกันนะครับในพิธีเดียวกันมีสามพิมพ์ครับคือพระปิดตานะครับแล้วก็พระนางพญานะครับแล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับทั้งสามพิมพ์นี้นะครับเขาเรียกว่าชุดไตรภาคีนะครับสังเกตจากโค้ดที่นะครับตอกด้านหลังนะครับจะเป็นโค้ดเหมือนกันหมดนะครับทั้งสามพิมพ์นะครับจะเป็นโค้ดเดียวกันครับ นะครับหายากครับพิมพ์พระนางพญาคือจะหาไม่ค่อยได้แล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่เราพบกันบ่อยๆจะเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับแล้วก็พิมพ์พระรอดนี่ก็จะหายากมากไม่ค่อยได้เลยนะครับตามข่าวเขาบอกว่าเมื่อเมื่อครั้งที่จัดสร้างเมื่อปีหนึ่งห้านะครับมีกลุ่มบุคคลนะครับเขามาเหมานะครับพระพิมพ์ชุดพระรอดไปทั้งถุงยกถุงไปหมดเลยนะครับช่วงนั้นนะครับทำให้ปัจจุบันนะครับพิมพ์พระรอดค่อนข้างจะหายากหาไม่มีเลยนะครับและรองลงมาก็คือพิมพ์พระนางพญาณชินตะกั่วเนี่ยนะครับที่จะค่อนข้างหาไม่ค่อยพบนะครับ นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผู้ที่สนใจจะเช่าบูชานะครับ พระนางพญานะครับ พระนางพญาเนื้อชินตะกั่วนะครับวัดโคนอนปีหนึ่งห้านะครับสุดยอดเกจิคณาจารย์มากมายปลุกเสกนะครับทางร้านนะครับทางช่องให้เช่านะครับเหมาสององค์นะครับ ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส นะครับนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับ นะครับที่จะเช่าบูชานะครับพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ มาที่นะครับ เจ เอ ที ยู นะครับ ซี เอช โอ เค ครับหนึ่งสี่สองสองนะครับพิมพ์มาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็นะครับทางช่องก็นะครับขอจบการนำเสนอคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทางช่องก็ขออวยพรนะครับให้กับผู้ที่รับชมนะครับ นะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ